สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน วันนี้วันพุธที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 เวลาประมาณ 18:15 น.เป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นช่วยชาติ ซูมารุนฟาร์มหรือเจ้าช่วยชาติชานครศรี พบกับทางด้านสราวุธ ส.สุนันท์พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นยอดอนุชาโชติบางแสนพบกับทางด้านแสงตะวันช.ห้าพยัคฆ์พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นเพชรผาไทยบำรุงศิษย์พบกับทางด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงพิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 140 ปอนด์ ของเวทีมวยราชดำเนินเจ้าของแชมป์ก็คือธงสยาม เกียรติทรงฤทธิ์พบกับผู้ท้าชิงธีรเดช ช.ห้าพยัคฆ์ พิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นช่วยชาติมา 125.3 ลดไป 0.3 ส่วนสราวุธมา 125.4 ลดไป 0.4 ยอดอนุชามา 122 ปอนด์เท่าพิกัดส่วนแสงตะวัน มา 123.1 ลดไป 1.1 เพชรผาไทยมา 119.6 ลดไป 0.6 VIP มา 119 ปอนด์เท่าพิกัด ธงสยามมา 140.4 ลดไป 0.4 แล้วก็ธีรเดชมา 141.5 ลดไป 1.5 นะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้าแฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 หลายพักยก ระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งที่ผมแนะนำผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับหากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหน โทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับเบอร์โทรนะครับ 093 005 0480 ผมพร้อมแนะคำแนะนำทุกท่านเลยนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้น เป็นท่านช่วยชาติเป็นต่อในราคา 32 นะครับช่วยชาติเป็นต่อ 32 คู่ที่2ยอดอนุชากับแสงตะวันเปิดมาใครต่อรองนะครับ คู่ที่3เพชรผาไทยเป็นต่อในราคา 2152 ธงสยามเป็นต่อในราคา 11.8 จะไหลไป 32 แล้วนะครับธงสยามเจ้าของแชมป์เป็นต่อในราคา 11.8 นี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้นะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นช่วยชาติชานครศรีตัวนี้เขาในเหนียวหนึบ หนักแรงนะครับการผ่านมวยดี ส่วนสราวุธที่ก็เขาในแข็งแกร่งต่อยท้องต่อยหน้าเดินปั้มเดินที แต่ว่าความมั่นคงเป็นรองน้ำหนักก็เสียเปรียบวันนี้เปิดหัวมาผมชอบไปที่ช่วยชาติชานครศรีครับ คู่ที่2ยอดอนุชาชดบางแสนเตะขาต่อยหมัดแรงศอกคมกริบเจอกับแสงตะวันชอพยัคฆ์คู่นี้ใกล้เคียงกัน แสงตะวันก็ประเภทเตะขาต่อยหมัดแรงเขาในเหนียวหนึบเช่นเดียวกันนะครับหนักต่อหนักแรงต่อแรงคู่นี้ใครพลาดเป็นร่วงเป็นหล่น แต่ผมก็ยังมองว่าแสงตะวันวันนี้ได้เปรียบรูปร่าง หนักแรง คู่นี้ใกล้เคียงกันมานะครับ ใครพลาดไปหล่นผมชอบไปที่แสงตะวันช.5 พยัคฆ์นักชกจากบุรีรัมย์ คู่ที่3เพชรผาไทยบอลบงศิษย์เจอกับ VIP นายวิทย์ทุ่งสงนะครับเพชรผาไทยนี่ซ้ายเนียนหมัดคมศอกหนัก ลุ้นน้ำน็อกได้ตลอด VIP นี่เขาในแข็งแกร่ง เดินเตะเดินต่อยปั้มตีรุนแรงนะครับแต่ว่าทางมวยมันเข้าทาง เวลาเดินจับเดินคล้องก็เจอหมัดบวก รอศอกสวนมีโอกาสล่วงหล่นได้มีโอกาสแตกได้ คู่นี้เพชรผาไทยมีโอกาสลุ้นถึงนับน็อกนะครับ ลุ้นหมัดซ้ายลุ้นศอกซ้ายลุ้นนับน็อกได้ตีนซ้ายหนักแรงมากตัวนี้อนาคตไกล คู่นี้ผมชอบไปที่เพชรผาไทยบำรุงศิษย์เป็นทีเด็ดในรายการ ลุ้นได้ถึงนับน็อกครับเล่นได้เล่นเอานะครับ คู่ของรายการวันนี้ธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์เจ้าของแชมป์ตัวนี้ก็ซ้ายหนักแรงจากกรุงเทพเจอกับธีระเดช ช.พยัคฆ์ตัวนี้ก็หลักเหลี่ยมดีเก๋าเกม แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไปต่อยมวยวันนะครับไปต่อยมวย RWS ไม่ค่อยได้ต่อยมวย5ยกวันนี้ฝีมือกับฝีมือใกล้เคียงกัน กระดูกนี่ธีระเดชไม่เป็นรองหน้าเสือชาพยัคฆ์ก็ไม่เป็นรอง แต่ว่าร่างกายผมมองว่าเป็นรองธงสยามนิดๆคู่นี้เบียด แต่ผมก็ยังชอบไปที่ความมั่นคงของธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์วันนี้น่าจะเบียดผ่านท้ายๆประเภทจงอางหวงไข่น่าจะรักษาแชมป์ไม่ได้สำเร็จนะครับ สรุปไม่รักมาชอบวันนี้คู่แรกนั้นเปิดหัวมาทำทุนนะครับช่วยชาติซูมารูฟาร์ม คู่ที่2ชอบไปที่แสงตะวันชอบพยัคฆ์คู่นี้ใกล้เคียงกันมากลุ้นน้ำน็อกได้ทั้งคู่นะครับแต่ผมยังชอบไปที่ความมั่นคง รูปร่างที่ได้เปรียบของแสงตะวันแต่คู่นี้อันตราย คู่ที่3เป็นทีเด็ดในรายการนะครับเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ตีนซ้ายหนักแรงมันหนักศอกคม ลุ้นนับน็อกได้นะครับมวยเข้าทางพอดี ผมมองว่ามีโอกาสลุ้นนับน็อกถึง 99.99% 3 คู่แรกนะครับช่วยชาติ กับสราวุธจอดอนุชากับแสงตะวันเพชรผาไทย กับ VIP มีโอกาสลุ้นน้ำน็อกถึง 90% ทั้ง 3 คู่เลยนะครับโดยเฉพาะคู่เพชรผาไทยกับ VIP มีโอกาสลุ้นน้ำน็อกถึง 99.99% เลยและคู่แข่งรายการวันนี้ชอบไปที่ธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ ต่อย5ยกบ่อยกว่าชกสม่ำเสมอกว่าน่าจะเบียดผ่านเข้าไปท้ายๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับที่มีผมมาโดยตลอด ขอบคุณที่ร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตร ขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับทำเงินทองบานฝากลูกฝากเมีย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
50 แต้มแมตช์ที่2 50 แต้มแมตช์ที่3 49 แต้ม เพราะว่า